ช่อง TUK CHUTCHADAPORN นะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมบัวนอกที่เราซื้อมา จาก ตะวันออกแฟร์นะคะคราวก่อน บัวเนี่ยออกดอกแล้วนะคะ อันนี้สีออกชมพูโอรสนะคะ ซื้อมาสามสี เนี่ยเพิ่งจะออกต้นเนี่ย สีแดงยังไม่บาน สีโอรสยังไม่บานอันนี้ออกชมพู นี่สวยไหมเพื่อนๆ สีสวยเนาะ อันนี้บัวฉลองฝัน สีม่วง เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมอันนี้บัวฉลองขวัญนะ ปลูกลงไปรวมกันในกระถางในอ่างอ่างบัวเดียวกันเลย เนี่ย อันนี้คือบัวนอกใบมันจะเลี่ยมๆนะกลมๆแต่บัวฉลองฝันสีม่วงนี่ใบมันจะเป็นหยักๆอย่างนี้ นี่บัวฉลองฝันนี่ใบอย่างนี้ นะเพื่อนๆ ความแตกต่างของบัวนอกกับบัวฉลองฝันนะ บัวฉลองบัวฉลองฝันเป็นบัวของคนไทยนะ นี่ ดอกจะใหญ่นะ อันนี้บัวนอก กลีบมันจะบาง แต่สวยสีสวย พาเพื่อนๆมาดูกันนะคะ เอ่อบัว พาเพื่อนๆมาชมบัว ที่บานนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ